สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 ตุลาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนอเทนฮากโอเคผลงานขอโฟกัสที่ 3 แต้มนะ โดยทางเอริกเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพอใจกับผลงานลูกทีม โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ได้เสียประตูให้คู่แข่งในครั้งนี้ ซึ่งปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเชอริฟ 3-0 ในศึกยูโรปาลีก กลุ่ม E นัดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยตอนนี้เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังต้องรอลุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายกับทางเรอัลโซซิดาดซึ่งทั้งสองทีมพยายามจะหนีรอบเพลย์ออฟและก็ไปยืนรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแทน หลังจบเกมกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์เผยกับทาง BT Sport นะว่าเป็นชัยชนะที่ดี แม้ว่าทีมต้องรอประตูแรกในช่วงนาทีที่ 44 แต่ผลงานนักเตะในช่วงครึ่งหลังนั้นถือว่าน่าดูชมไม่ใช่น้อย โดยเขาจะบอกว่ามันเป็นผลงานที่โอเคนะ แน่นอนว่าคุณหวังว่าตนเองจะทำประตูในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก ซึ่งมันก็ใช้เวลานานกว่านั้นเล็กน้อย แต่พวกเรานั้นสมควรได้ประตูดังกล่าวในครึ่งหลังพวกเรานั้นทำประตูเพิ่มอีก 2 ลูกจากจังหวะต่อเกมขึ้นมา และผมก็พอใจกับการที่ไม่เสียประตูอย่างมาก เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ได้เปิดโอกาสอะไรเลย มาเป็นการโฟกัสไปที่ชัยชนะเท่านั้น โดยการยึดครองตรงพื้นที่ในกรอบเขตโทษของพวกเรานั้นน่าจะทำได้ดีกว่านี้ พวกเราทำเรื่องนั้นได้ดีในจังหวะทำประตูที่ 2 และก็ 3 พวกเรานั้นยึดครองตำแหน่งและก็ทำประตูได้ในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ความสามัคคีคือพลังนะฮะทำให้แมนยูผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปได้เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ผีมองซีมอนประตูบิลเบาอีกทางเลือกหนึ่งนะ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมองอูไนซีมอนผู้รักษาประตูแอตเลติกบิลเบาอีกทางเลือกสำหรับการเป็นตัวแทนในระยะยาวของดาบิด เดเคอาโดยสัญญาของเดเคอากับปีศาจแดงกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะมือกาวในวัย 31 ปีรายนี้มีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ที่ผ่านมาสื่อทั้งในอังกฤษและก็ยุโรปนั้นเผยว่าปีศาจแดงได้มองหาตัวแทนในระยะยาวเผื่อเอาไว้แล้วซึ่งล่าสุดทัน The Athletic เปิดเผยได้ว่าผีแดงได้ส่งโทนี่โคตันหัวหน้าแมวมองตำแหน่งผู้รักษาประตูเดินทางมาเสาะหามือกาวรายใหม่และก็ทางสโมสรเองก็ได้รับการรายงานกลับมาโดยมีชื่อของซีมอนเป็นหนึ่งในตัวเต็งในครั้งนี้ โดยมือกาวในวิชาปีรายนี้เป็นแกนหลักให้กับทางแอตเลติกบิลเบารวมถึงยึดมือหนึ่งทีมชาติสเปนในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้แข้งรายนี้เนื้อหอมเป็นอย่างมากซึ่งมีการรายงานว่าอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สนใจอยู่เช่นเดียวกันนะโดยก่อนหน้านี้เองมีสื่อบางรายระบุได้ว่าปีศาจแดงสนใจจิเอโก้คอสตาผู้รักษาประตูของสโมสรเปอร์โตและทีมชาติโปรตุเกสหลังจากประทับใจผลงานในด่านในวัย 25 ปีรายนี้ซึ่งการรายงานเผยต่อไปนะว่าแมวมองของแมนยูได้เดินทางไปชมผลงานของคอสตาในช่วงซีซั่นนี้หลายครั้งแล้วและก็ใส่ชื่อนักเตะฐานะตัวเต็งระดับต้นๆที่สโมสรอยากได้ตัวเขามาร่วมทีม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ณตอนนี้ยังคงอยู่ที่เดคีอาหลังจากช่วงที่ผ่านมามือกาวชาวสเปนิชยืนยันตนเองนะพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อจะลงเล่นกับทางโอลด์แทฟฟอร์ดแบบระยะยาวนอกจากนั้นเอริกเทนฮากก็พร้อมหนุนหลังและก็ให้โอกาสนะฮะหรือว่าให้สโมสรดำเนินการต่อสัญญากับทางเดคีอาหลังจากที่ระบุนะว่าชื่นชอบในด่านรายนี้เป็นอย่างมากในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้อนาคตของดาบิด เดเคอานั้นยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยต้องหาตัวสำรองเอาไว้ก่อนนั่นนะครับถูกต้องที่สุดแล้ว เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ETH ย้ำเปลี่ยนแอนโทนีไม่เกี่ยวกับตรงโชว์ออฟนะโดยทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูยืนยันว่าการเปลี่ยนแอนโทนีออกจากสนามในช่วงพักครึ่งแรกเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นักเตะโชว์ออฟอย่างใดโดยปีศาจแดงปิดบ้านชนะเชอริฟไป 3-0 ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม E ณวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยตอนนี้เข้ารอบแล้วแน่นอนอยู่แล้วแต่ยังต้องรอลุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายกับทางเรอัลโซซิดัดซึ่งทั้งสองทีมพยายามจะหนีรอบเพลย์ออฟและก็ไปยืนรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแทนที่ในครั้งนี้โดยหลังจบเกมนักข่าวจากทาง BT Sport สอบถามกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ที่เปลี่ยนอันโทนีออกช่วงพักครึ่งแรกว่าเกี่ยวกับจังหวะที่นักเตะนั้นโชว์การขรึงบอลและก็หมุนตัวหรือไม่โดยเขาได้บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะผมไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนั้นเลยมันเป็นเรื่องของแผนการที่วางเอาไว้หากว่าพวกเรานั้นออกนำในครึ่งแรกเราจะมีการเปลี่ยนตัวผมต้องการจะให้เห็นมาคัส แรชฟอร์ดและคริสเตียโน โรนัลโดเดินเล่นแบบใกล้กันมากขึ้นและก็แรงขับเคลื่อนด้านขวาในครั้งนี้ซึ่งอเลอันโด กานาโชเล่นได้ดีเขาทำได้ดีในจังหวะของเขาดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เขาลงเล่นในครั้งนี้การที่เห็นโรนัลโดทำประตูเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะเขาสร้างสรรค์ให้กับทีมทีมก็สร้างโอกาสให้กับเขาพวกเรานั้นรู้ดีนะว่าเขามีศักยภาพในการจบสกอร์เขาต้องการประตูและก็ตอนนี้ผมมั่นใจนะว่าเราจะมีประตูเกิดขึ้นอีกมากมายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับเทนฮากชมเปาะฟอร์มกานาโชเจ๋งจริงๆนะ โดยงานที่ทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกล่าวชมผลงานของอาเดอันโยกานาโชในนัดล่าสุดไม่เข็ดปากโดยปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชอริฟไป 3-0 ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม E เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยตอนนี้เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วแต่ก็ยังรอลุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายกับทางเรอัลโซซิดัดซึ่งทั้งสองทีมก็พยายามหนีรอบเพลย์ออฟและไปยืนรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแทนซึ่งนายรุกวัย 18 ปีรายนี้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดโดยมีเวลาแสดงผลงานไปจนถึงช่วงนาทีที่ 79 ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามอย่างไรก็ตามเทนฮากชมฟอร์มการเล่นของกานาโชไว้มากมายเลยนะ ผมคิดว่าเขาสร้างโอกาสได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะผมสามารถวิ่งตัดแนวรับแต่ว่าคุณเห็นได้เลยว่าเขานั้นสามารถเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบๆได้เช่นเดียวกันเขาสามารถประสานงานและก็ยังเอาชนะคู่แข่งได้หลายคน นั่นคือการคุกคามที่สำคัญในฟุตบอลคนยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะการดวลกับคู่แข่งที่รับแน่นอย่างทางเชริฟ พวกเราครองเกมดีเล่นในฝั่งของคู่แข่ง พวกเรานั้นปักหลักในฝั่งของฝ่ายตรงข้าม พวกเราสร้างโอกาสได้มากมาย และก็ทำประตูได้ 3 ลูก โดยพวกมันเป็นประตูที่ดีนะ การทำประตูในครึ่งแรก มันมาจากลูกตั้งเตะ คือเตะมุม ส่วนประตูที่ 2 และก็ 3 มาจากจังหวะตอนต่อเกมเล่นกันของนักเตะ พวกมันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสุขเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าแมนยูนั้นจะรักษาเสถียรภาพนี้ไว้ได้นานแค่ไหน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ โรนัลโดซัดปิดกล่องแมนยูตามเป้ายำใหญ่ใส่เชอริฟรุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้าย โดยปีศาจแดงไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง หลังเปรียงหน้ายำใหญ่ใส่เชอริฟไป 3-0 โดยเกมนี้คริสเตียโน โรนัลโดหวนมีชื่อแถมซัดปิดกล่องพาทีมเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 12 แต้ม รั้งอันดับ 2 ของทีมต้องลุ้นแชมป์กลุ่ม เกมสำคัญดวลจ่าฝูงอย่างทางเรอัลโซซิดัดนัดสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E คืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยการนี้แมนยูบุกไปเสมอเชลซีมา 1-1 ในเกมลีกทำให้ไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 นัดติดต่อกัน ส่วนยูโรปาลีกเปิดบ้านเฉือนโอมาเนียมา 1-0 ถ้าปีศาจแดงเอาชนะเกมนี้ได้จะการันตีเข้ารอบทันที และพวกเขาจะไปวัดกับทางเรอัลโซซิดัดในเกมสุดท้ายเพื่อจะหาแชมป์กลุ่มในครั้งนี้ทางด้านของเชอริฟนั้นออกไปแพ้ เปโตรคุฟนะฮะ1-0 ในเกมลีกล่าสุด ส่วนในยูโรปาลีกก็แพ้กับทางเรอัลโซซิดัดไปขาดลอย 0-3 อีกทั้งทางสเตปันโตมัสเทรนเนอร์ของทีมได้ประกาศลาออกกระทันหันก่อนเกมกับทางปีศาจแดงเพียงแค่ 2 วัน โดยจะเป็นวิกเตอร์มีไครอฟรับหน้าที่คุมทีมรักษาการไปก่อน โดยเปิดฉากกันแค่ครึ่งแรก 10 นาทีปีศาจแดงลุยแหลกโหมบุกอยู่ข้างเดียว เมื่อทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสลักไก่ชัดเจนนะฮะจากครึ่งสนามได้ลุ้นจบสกอร์ 2 ครั้งแต่ไม่ตรงกรอบนะ ที่ต่อมาคริสเตียโน โรนัลโดพาบอลแบกขึ้นมาทางด้านซ้ายโดนขัดขาล่วงลงไปผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบนะฮะบอลไหลเข้าทางแอนโทนีกลับตัวซัดหน้ากรอบ 18 หลาติดเซฟมัตซินโควัช ต่อมานาทีที่ 14 นะผมจากลูกสูตรเตะมุมด้านซ้ายไทเรลมาเลเซียขยับมาเก็บหยอดโค้งเข้าเขตโทษข้ามมาที่เสาไกลถึงคริสเตียโน โรนัลโดโขกหน้ากรอบ 6 หลาเหินข้ามคานไปแค่นิดเดียว 25 ทีต่อมาคราวนี้ผ่านจังหวะทางฝั่งขวาเมื่อทางแอนโทนีสอดมาเก็บ ฝากเข้าในให้กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสลองปั่นด้วยขวาในระยะร่วม 20 หลาบอลโค้งหนีบล็อกหลุดเสาแรกได้แค่เสียวจากจังหวะต่อเนื่องวิกเตอร์ ลินเดเลิฟขยับเติมขึ้นสูงหยอดบอลเข้าเขตโทษฝั่งซ้ายถึงทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสโขกชงเข้ากรอบ 6 หลาให้กับทางคริสเตียโน โรนัลโดถึงชาร์จไปติดเท้ามักซิมโควัชในครั้งนี้ 30 นาทีต่อมาอาเลอันโด การาโชที่วันนี้ฟอร์มโดดเด่นทางด้านซ้ายหนีช่องตบย้อนเข้าในให้กับทางคริสเตียนเอริกเซนยิงไกลไปติดเซฟของมักซิมโควักปัดทางไปเข้าทางของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเก็บตกแล้วพยายามจะหักเข้าในแต่ก็ยังไม่ผ่านบล็อกในครั้งนี้ ก่อนจะจบครึ่งแรกนั้นงานนี้ทางเจ้าถิ่นนั้นออกนำไปจนได้จากลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายคริสเตียนเอริกเซนปั่นบอลเข้ากรอบ6หลาข้ามสเตปานราดยิช ตกใส่หัวของเจโก้ดาโลดขวิดเปลี่ยนทางแสกหน้ามัสซิมโควักตรงตาข่ายพอดีพอดีและก็หมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้มาต่อที่ครึ่งหลังนะผมในช่วงนาทีที่ 65 นะฮะแมนยูขยับหนีห่างไปเป็น 2-0 จากจังหวะประสานงานสุดสวยของลุคชอตัวสำรองที่ลงสนามเพียงแค่3นาทีสอดมาเก็บบอลด้านซ้ายยกมาให้มาคับแรดฟอร์ดขวิดยัดเสาแรกงามหยดย้อยในครั้งนี้ แต่แล้วสุดท้ายก่อนจะหมดเวลานะฮะงานนี้นาทีที่ 81 ปีศาจแดงปิดกล่องไป 3-0 จนได้เมื่อทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเก็บบอลทางด้านขวาและก็จี้รอได้ช่องยกมาที่หน้ากรอบ6หลาเข้าหัวคริสเตียโน่ โรนัลโดโขกไปติดเซฟมักซิมโควัชก่อนตามมาเก็บงานอีกครั้งซ้ำไปไม่พลาดในครั้งนี้ซึ่งหลังจากนั้นจบเกมไม่มีสกอร์เพิ่มเติมแมนยูชนะเชอริฟไป 3-0 และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ